เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม OPC นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์ของผมนะครับ Redmi 9 นะสำหรับคนที่ใช้ Redmi 9 ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นก็แบบเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเข้ามาที่ตั้งค่าครับให้คนหน้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เห็นตรงเวอร์ชัน ตรงนี้ครับให้ทุกคนกดย้ำๆไปเลยนะ อันนี้ผมเปิดโหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ไว้อยู่แล้วนะครับมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ยังไม่เปิดก็มากดตรงเวอร์ชัน MIUI นะครับ พอทุกคนเปิดเสร็จแล้วนะ มาที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเลื่อนลงมานะจากบนสุดนะครับมานี่ครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยนะจะเห็น ตัวเลือกโหมดพัฒนา โหมดนักพัฒนา กดไปนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาที่ นี่ครับนะ ตรงนี้ครับตรงหัวข้อบ้านนะเห็นนะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ โอเคมาที่ขนาด หน้าต่างภาพเคลื่อนไหวครับปกติ เครื่องมันจะเซตไว้อย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ให้ทุกคนปรับเป็นปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ DPI ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับ เพราะว่าอันนี้สำหรับคนเล่น Free Fire ครับก็ปรับได้แค่สูงสุด800นะครับ อันนี้คือผมแนะนำ800นะ ห้ามเกินนี้ไม่งั้นเครื่องคงดับไปนะครับ แล้วก็มาที่บังคับใช้ ใครอ่านออกก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> ก็ให้ปกติมันจะปิดนะครับไม่กดเปิดเลยนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ รุ่น Redmi 9 นะครับผมการตั้งค่าเครื่องนะครับให้ลื่นขึ้นนะครับ ในส่วนต่อไปครับผมคือ CPU ของ Redmi 9 เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันยังไม่ถูก ยอมรับนะครับทุกคน คือตอนนี้ยังใช้ได้แค่30 frame rate ครับ ให้ทุกคนมาที่แอปนี้ครับ แอป อะไรกัน <laughs> เทคกาลาน่าครับครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดล่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะแปะไว้หรือเปล่านะเพราะว่าผมขี้เกียจหานะทุกคน โอเคครับ ทุกคนต้องมีแอปนี้ก่อนนะ ให้กดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้นะครับ ให้กดเข้าไปครับ อันนี้เราเครื่องมันสั่นนะครับโอเคพอมันสั่นแล้วกดโหมดเครื่องบินนะครับ โอเค ทีนี้เรามาโหลดนะ โอเคครับ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้กดเป็น เห็นตัวแรกครับ นับลงมาครับ 1 2 3 4ครับ กด 4นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็น 60 frame rate ครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่นานนะ ไม่นาน โอเคครับผม พอมัน เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ให้คนกดออกมาเลยนะ กดปัดทิ้งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ เดี๋ยวๆเข้ามาที่เกม ROV นะครับ แต่ถ้า อยากลื่นกว่านี้ก็โหลดแอปนี้มาใช้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยุ่งยากอ่ะ ผมเลยไม่ใช้ดีกว่า กดมันที่ ROV เลยนะครับ ผมลืมเปิดเน็ตทุกคน โอ้จบเลย เดี๋ยวปิด แต่มันหลุดนะทุกคน โอเค มา ลองเข้าเกมดูนะ โอเคนะครับผม พอทุกคนเข้ามาในเกมนะครับ ให้คนลองกดไปที่ตั้งค่านะครับ มันจะมีโหมด frame rate สูงครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะ ให้ทุกคนกดเปิดไปนะครับ ปึ๊บ คราวนี้มันจะขึ้นมาเนี่ยกดยืนยันไปเลยนะครับ คือการเปิด frame rate สูงเนี่ย มันจะทำให้ แบตคุณเนี่ยหมดเร็วนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับความลื่นนะครับ